สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่า ประเทศไทยของเรามีโอกาสที่ดีมากเลยครับ ที่จะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกอย่างเนชั่นลีกในรอบสุดท้าย หลังจากที่มีการเปิดเผยข่าวกันอย่างครึกโครมกันเลยทีเดียวครับ โดยที่จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากทางสมาคมในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ และก็มีทางสื่อเวียดนามก็รีบนำเสนอข่าวนี้กันเลยทีเดียวครับ โดยเนื้อหาข่าวบอกว่า ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 อย่างเป็นทางการ ซึ่งตามข้อมูลที่ได้รับการยืนยันล่าสุด ประเทศไทยมีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 โดยทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2024 เพื่อประกาศข้อมูลนี้ ด้วยการได้สิทธิ์ในการเล่นรอบสุดท้าย ประเทศไทยจะได้รับสิทธิ์เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพ โดยไม่ต้องวัดผลการแข่งขันในรอบคัดเลือก อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยจะต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุด เพื่อเก็บคะแนนอันดับโลก หากพวกเขาต้องการคว้าตั๋วโอลิมปิก เพราะหลังจาก VNL รอบคัดเลือก IOC จะปิดตั๋วที่เหลือ 4 ใบอย่างเป็นทางการ ซึ่งหลังจากมีการโพสต์เนื้อหาข่าวนี้ออกไป แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายกันเลยทีเดียวครับ บางคนก็บอกว่า ถ้าคุณเล่นแล้วเก็บแต้มไม่ได้ คุณก็อย่าใฝ่ฝันที่จะได้ไปแข่งขันโอลิมปิก เพราะรอบก่อนรองชนะเลิศ 8 ทีม คุณอาจไม่สามารถเอาชนะทีมอื่นได้ แล้วความคิดเห็นท่านนี้ก็ตอบกลับไปว่า ถูกต้องครับ โอลิมปิกเป็นเรื่องยากมากๆ แต่ผมยังหวังว่าไทยจะผ่าน ส่วนความคิดเห็นท่านนี้ก็บอกว่า แฟนวอลเลย์บอลหลายคนเข้าใจผิดว่า เมื่อไทยเป็นเจ้าภาพ VNL สนามสุดท้ายที่หวังจะไปโอลิมปิก แต่ว่าอันดับโลก FIVB นับแต้มจาก 3 สนามเท่านั้นคือ บราซิล มาเก๊า ฮ่องกง VNL รอบสุดท้ายในไทย FIVB ไม่นับคะแนน ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเพื่อความสุขของคนไทยและ FIVB มองว่า แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเป็นกลุ่มคนที่มีอารยธรรม และร่าเริงมากที่สุดในโลก เขาจึงให้สิทธิ์ไทยจัดสนามสุดท้าย และความคิดเห็นท่านนี้ก็บอกว่า เราชื่นชมวิธีการเล่นวอลเลย์บอลของไทยจริงๆ ผลลัพธ์ที่ประสบผลสำเร็จจะเกิดขึ้นกับผู้ที่พยายามอย่างเต็มที่ และรักษาความพยายามนั้นให้ดีที่สุด รักตลอดไป สุดท้ายนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆชาวไทยด้วยนะครับ ที่เราจะได้จัดการแข่งขันเกมมันระดับโลก ซึ่งผมเชื่อว่าเมื่อถึงตอนนั้นไม่เพียงการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นแล้ว มันก็มักจะมีปรากฏการณ์ใหม่เกิดขึ้นเสมอสำหรับทีมสาวไทยของเราครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ